สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะฮะยังไม่เกิดเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราก็วิเคราะห์บอกว่า มีโอกาสนะฮะจะทดสอบตรงนี้ก่อนเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะว่าเพราะมันสุกตรงนี้นะฮะหรือว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อก็จะมีไม่เยอะจะต้องมีการขึ้นไปทดสอบที่เป็น high เดิมผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามคาดการณ์จริงๆนะครับ ไม่ไปไหนเลยกลับลงมาที่เดิมนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงนะครับนะกำลัง confirm ว่าอยากจะลงนะฮะแต่นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นั้นนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นสุญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับเมื่อวัน ที่วันศุกร์เนาะเราบอกว่าหากอันนี้เป็นปิดแท่งเขียวนะครับปิดแท่งเขียวแล้วสูงกว่านั่นจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ปรากฏว่ากลับลงมาที่เดิมนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงอยู่กับศูนย์นะฮะนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบการ sideway ออกข้างค่อนข้างจะชัดเจนใน time frame นี้เพราะอะไรกราฟถึงไม่เคลื่อนที่สักทีนะครับก็เพราะว่า ตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวกับอ่อนแรงด้วยซ้ำนะครับก็ทำให้นะฮะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟไม่ไปไหนไกลเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่ชัดเจนนะครับเป็นแค่มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ลงมาทดสอบ นะฮะลงมาทดสอบโลเดิมอยู่บริเวณนี้นะครับนะแบบนี้นะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะฮะหากแท่งนี้ต่อไปปิดที่ต่ำกว่านะฮะปิดแท่งแดงที่ต่ำกว่าก็จะกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเพื่อจะลงมาทดสอบก่อนนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราก็วิเคราะห์อยู่ตรงนี้ นะฮะเราบอกว่านะครับเขาทำซูเปอร์ไว้นะครับเขามีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ผลปรากฏว่านะครับขึ้นไปแค่ทดสอบเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะหลุดกรอบ sideway ออกไปได้นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเพื่อ ให้ชัดเจนก่อนนะครับมีซูเปอร์บนล่างหักล้างกันเป็น sideway เหมือนเดิมนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นนะครับเขาเป็น รอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์เป็นแค่เนินเล็กๆนะฮะเป็นหลุมๆเนินๆมานานแล้วนะฮะมาหลายอาทิตย์แล้วเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบนะฮะยังไม่เดินทางเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนได้นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นการ sideway ออกข้างในกรอบที่กว้างๆอย่างกว้างๆนะครับและมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาทดสอบได้อีก1ชุดเท่านั้นนะฮะมีโอกาสเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตอนนี้เดินทางมาจบรอบนะฮะ12 แท่งนะครับก็เป็น 1,200 จุดนะฮะโดยพันกว่าจุดโดยประมาณนะครับปิด Golden Cross นะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้เป็นเกิดจาก Action Market นะครับนะฮะ Action Market ตรงนี้นะฮะค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วรอ Action Market ที่กระทบผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับเป็นการจบรอบเท่านั้นแล้วก็เกิดรอบสัญญาณใหม่ที่เป็น Action ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับเช้านี้นะฮะนะ ส่วน ในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดก่อนนะครับนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นลงนั้นก็ยังมีกึ่งๆเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงค่อนข้างจะชัดเจนนะครับใครเทรดใน การเคลื่อนที่ระยะกลางน่าจะมีออเดอร์อยู่บริเวณนี้นะครับ นะฮะส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่เผอิญเขาไปรุนแรงนิดนึงก็เป็นการลดลงของความแรงนั้นก็มีเอฟเฟกต์บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับอาจจะลดลงบ้างอันนี้เป็นปกตินะว่า นะฮะ ในเรื่องจิตวิทยาการเทรดนั้นนะครับนะฮะใครที่เปิด ออเดอร์มากำไรสักประมาณ1,000กว่าจุด 2,000 นั้นน่าจะมีการโดน SL คอนกันบ้างนะครับก็ทำให้แรงนั้นไม่ค่อยขับเคลื่อนนะครับแบบนี้นะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ขับเคลื่อนด้วย Action Market นะครับไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยทางเทคนิคนะครับถ้าทางเทคนิคเขาก็จะคงอยู่ในกรอบที่ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลับลงมาเหมือนเดิมนะฮะวิเคราะห์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับว่า ทางเทคนิคนะครับกับปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นนะครับเขาเกิดการสวนทางกันนะครับทั้งหมวดที่1นะครับมาที่ผ่านมานั้นเป็นหมวดที่2นะครับส่วนในอาทิตย์นี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ถูกกระทบด้วยปัจจัยที่เป็นหมวดที่1ซะมากกว่านะครับใคร ใครเทรดก็น่าจะตามกันบ้างนะครับก็คือเรื่องของประกาศตัวเลขที่เป็นสีแดงนะครับอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะเยอะก็เป็นอาทิตย์ non-farm นะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะรู้นะครับนะว่าเขามันจะกระทบอะไรบ้างมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดแล้ววางแผนดีๆนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ใครเทรดใน time frame เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับจะต้องวางแผนระยะไกลนิดนึงก็ประมาณ5วันต่อจากนี้นะครับเพราะว่าปัจจัยกระทบช่วงนี้นะครับเกิดการทำให้ นะฮะนักลงทุนเกิดการผันผวนนะครับนะก็คือมีการแชร์นะครับหรือว่ามีการกระจายความเสี่ยงไปนั่นเองนะครับสำหรับ Money Management นะครับที่ในกรอบภายในอาทิตย์นี้นะฮะก็ยังคงอยู่ในประมาณเกือบ 4,000 ถึง 5,000 ค่อนข้างจะเยอะนะครับค่อนข้างจะเยอะใน time frame นี้นะครับใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงส่วน time frame อื่นก็คำนวณตาม Money Management ที่เป็น Real Time นะครับว่านะฮะเทรด time frame ไหนนะครับคู่ไหนแล้วมีทุนเท่าไหร่นะครับเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ